อาหารเช้าเมนูแรกของเรานะครับเอาใจคนชอบทานเส้นครับผมจะทำอูด้งผัดเห็ดหอมและขิงครับ เมื่อพูดถึงเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมแห้งเนี่ยสะดวกมากๆเลยครับพกติดบ้านไว้ได้เวลาที่เราจะใช้ก็แค่แช่น้ำให้เขาพองตัวอีกครั้งนะครับเวลาที่เราซื้อเห็ดหอมนะครับก็ ดูที่ถูกสุขลักษณะนะครับแบบที่พลใช้เนี่ยถุงเป็นซิปล็อกนะฮะใช้ไม่หมดเราก็ยังปิดได้อีกด้วยใช้ทั้งหมด4ดอกนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนจีนนะครับหรือว่าจะคนชาติอะไรก็ตามทุกคนต่างรู้ดีว่าเห็ดหอมเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับไม่ว่าในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงประสาทนะครับทำให้เรารู้สึกคึกคักกระชุ่มกระชวยไม่เครียดนะครับก่อนที่จะใช้เห็ดหอมแห้งนี่เราจะต้องไปทำให้เขา เรียกว่าอะไรครับชุ่มฉ่ำก่อนนะครับโดยการนำไปแช่น้ำครับ แช่น้ำไม่นานนะครับประมาณสัก10 ถึง 20 นาทีนะครับเห็ดหอมเขาก็จะมีความนุ่มแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ไม่ต้องเยอะครับเนื่องจากว่าพอเราใช้กระทะนอนสติ๊กนะครับแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ไข่ไก่1ฟองนะครับ เอาไข่ขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ กลับมาดูที่เห็ดหอมครับเผลอแป๊บเดียวนะฮะแค่ทอดไข่เห็ดหอมของเราบวมขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นพอชั่นสำหรับ1ที่ดังนั้นถือว่าเราใส่เห็ดเยอะพอสมควรนะครับ ซอยเห็ดบางๆครับผมเสร็จแล้วนะครับกระทะใบเดิมนะครับไฟร้อนๆเลยครับใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อยนะครับไปผสมกับน้ำมันเดิมนะฮะพอน้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วเราใส่เห็ดลงไปเลยครับเราจะเจียวนะครับให้น้ำมันเนี่ยมีกลิ่นหอมของเห็ดครับ พอเห็ดหอมเริ่มที่จะสีสวยแล้วนะครับ ขิงกระเทียมครับใส่ได้เลย ขิงนะฮะหั่นเป็นเส้นๆ กระเทียมผมสับๆไว้นะครับ สำหรับเครื่องที่เหลือนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแน่นอนเป็นเส้นอูด้งนะครับซื้อแบบสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับเราก็ซอยฉลับๆนะครับแล้วก็พักไว้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเราใช้ไม่เยอะครับใช้ประมาณเศษ1/4ช้อนใส่ลงไปเลยนะครับน้ำมันหอยนะครับตวงอยู่ในถ้วยแล้วมีโชยุนะครับอีกประมาณแค่1ช้อนชาครับเราเตรียมไว้เลยครับ กลับมาดูนะครับกระเทียมของเรานะฮะ สีสวยแล้วขิงก็สีสวยแล้วทุกอย่างหอมหมดแล้วนะครับ ถั่วงอกเล็กน้อยนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วลงกระทะพร้อมกันได้เลยครับแล้วก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ครับ เราใช้ตะหลิวได้นะครับแต่ระวังอย่าไปสับเส้นให้มันขาดนะฮะเส้นอูด้งค่อนข้างจะหนานะครับแล้วก็นุ่ม ถ้าสับเส้นให้ขาดเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะไม่น่ารับประทานผมเปลี่ยนมาใช้ตะเกียบนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมเราก็เอาผัดอูด้งของเรามาใส่จานสวยๆนะครับ ก่อนที่จะใส่จานนะครับก็ ต้นหอมสักต้นหนึ่งนะครับ ไข่ดาวนะครับ ต้นหอมครับผม ไข่แดงก็ยังไม่สุกดีนะฮะเวลาที่เราตัดแล้วเนี่ยครับเขาก็จะไหลลงมาผสมกับตัวเส้นครับโรยงาอีกเล็กน้อยครับแล้วก็พริกไทยนิดนึงนะฮะ พริกไทยโรยแค่ครึ่งหลังอย่าไปโดนไข่ครับเดี๋ยวไม่สวย เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้าสำหรับคนที่ชอบทานอะไรหนักๆนิดนึงมีเส้นนะครับอูด้งผัดเห็ดหอมแล้วก็ขิงครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเช้าสายบ่ายเย็นนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับกด subscribe เลยครับ